สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
มายคราฟ เดอะซิมค่ะ
เจ อยู่กับผมคุณขวัญเช่นเค่ยนะครับผมวันนี้เราจะมาสร้างอะไรกันขวัญ
เย ใช่แล้ว จะคือ
This is a school <laughs>
Yeah school แปลว่าโรงเรียน
ใช่
ใช่แล้ว
นะครับ เราจะต้องสร้างแบบที่คุณขวัญเขาออกแบบมา
ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเลือกบล็อกแป๊บ <laughs> เราอยากจะให้แบบมีหอนาฬิกาแบบมีนาฬิกาใหญ่ๆเลยอะ
เราจะมั่วกัน ใช่คุณจะเอาเป็นสีอะไรดีครับโรงเรียน
เดี๋ยว จริงๆโรงเรียนมันก็ต้องแบบว่าขาวสะอาดอะคุณเขาสอนให้แบบเด็กเป็นเด็กดี
อ่า
เดี๋ยวหนูจะทำเสาเองแล้วกันนะ เอ้ยไม่ใช่เสาหนูจะทำนาฬิกาเนี่ย
โอเคตอนนี้ผมเนี่ยสายตาหาหมาตลอดฮะเพราะว่าหมาผมกำลังแบบวุ่นวายมากอยู่ข้างนอก
งุกงิกใช่ไหมกำลังงุกงิกอยู่
ใช่ <laughs> กำลังแบบ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กผมย้ายมันไปอยู่ข้างนอกแล้วฮะมันดื้อ
ไอ้อะหมอนข้างดื้อเหรอ
ใช่เอาอันนี้ใช่ไหม
ไม่ตีหมอนข้างเหรอ
บล็อกขาว
อันนี้จะทำเป็นเสานาฬิกา
เสานาฬิกาตรงกลาง
ใช่
โอเคกี่บล็อกดีครับสี่
ไม่แน่ใจนะคะคุณว่ามันจะ
น่าจะสักสี่
ยังไงดี
ขึ้นไปเลยฮะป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 ะอุ๊ยตก
<laughs> เดี๋ยวกลายเป็นโรงเรียนเบลเลอร์เธอเดี๋ยวคอยดู
เนี่ย
ชึบ
แล้วก็มีสองห้องข้างๆจบ
ใช่ค่ะเนี่ยพอแล้วอันนี้ก็จะเป็น
<laughs> เป็นห้องเป็นห้องวิทย์กับห้องศิลป์จบโอ้ง่ายจุง
<laughs> สายวิทย์สายศิลป์
เป็นโรงเรียนที่แบบง่ายมากใช่อันนั้นอะไรอะคุณขวัญ
เอ้านี่ไงคุณนาฬิกาไงคุณไม่ทำนาฬิกาเหรอ
ไหนวะกำลังดูอยู่ว่ามันเป็นนาฬิกายังไงวะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เอาสีดำมาใส่อันนึงอันนึงไปไปพี่ทำห้องข้างๆต่อมาเลยก็ได้
เหมือนจะใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวนะผมยังจินตนาการไม่ออกเลยว่า
<laughs> จะทำนาฬิกายังไงใช่ไหม
ตรงไหนคือนาฬิกาเออเอาดิ
พี่ใจเย็นพี่
อืม
นี่ประมาณนี้นี่แหละขึ้นแค่นี้พอกับกลมๆ
มัน
<laughs>
จะกลมไหมนะ
กลมพี่เชื่อหนูเชื่อฝีมือโอ้ยไม่กลมละพี่อันตรงนี้อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออต่อตรงนี้ต่อนี่
เอ้ยมันเล็กไปปะแล้วขึ้นไปตรงนี้เหรอไม่ได้ดิ เล็กไปไหมเออเอาเหอะแค่นั้นแหละ
นี่ไงนาฬิกา
เออนาฬิกานั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวทำเข็ม
นาฬิกาหรืออะไรวะเนี่ย
<laughs>
อุ้ยคุณขวัญสร้างรูขึ้นมา
นั่งดู มันคือนาฬิกา
นาฬิกา
นาฬิกานั่นแหละ
นาฬิกาบอกเวลา
ใช่น้องๆต้องดูให้มันเป็นนาฬิกานะคะใช่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดสร้างแบบเป็นตัวเลขด้วยมันจะต้องใหญ่มากๆนะแล้วก็เข็มด้วยใช่ไหม
ใช่คุณคิดดูดิครับขนาดพวก
ใช่ซึ่งมันจะ ไม่โอเค
อะไรนะ คนที่วาดรูปเก่งๆนะเขาจะวาดแล้วแบบเราจะมองไม่ออกเลย
ใช่ว่าเขาวาดอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ย แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้ว
ใช่นั่นแหละแค่นั้นแหละเสานาฬิกาเรา <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าเสานาฬิกา <laughs> หนูรู้สึกกันไม่ค่อยเหมือนเสานาฬิกาเท่าไหร่นะ
เงิบมาก
โอเคต่อไปหลังคาเราจะ ประมาณ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็ต้องต่อออกมาก่อน
เราเอาพื้นก่อนเราเอาพื้นก่อน ฐานมันเราต้องเอาแบบเป็นบล็อกแบบ
เป็นไรฮะ
บล็อกอันนี้เลยค่ะคุณเป็นบล็อกอะ
บล็อกแบบ บล็อกแบบบล็อกบล็อก
นั่นมันหมา
นี่ไงจะทำฐานเป็นไอ้นี่ไง เป็นเหลี่ยมๆขึ้นไปเป็นฮอกวอตส์อะ
อ๋อ
เอาสีอะไรดี
อ๋ออ๋อที่จะเป็นสามเหลี่ยมเหลี่ยมๆอย่างนั้นน่ะเหรอได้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 
เออ เอาสีอะไรดีวะ
เอาเลยเอาเลยสีอะไรก็เอา
ให้คุณเลือกดิครับ
เอาให้เราเลือกเหรอ
สี สีชมพู <laughs>
ให้มันเป็นสีชมพูบ้านเราก็ชมพูแล้วนะ
หลังคาเราจะเป็นแบบสฟุงสฟิงค์คุณขวัญไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง
งอสฟงสฟิงค์ด้วยสฟงสฟิงค์ก็มาไงจังหวะนี้
เออเป็นงานสฟุงสฟิงค์สฟุงสฟิงค์สุด
<laughs> ใช้บล็อกอะไรวะเนี่ย
ๆ yes
แล้วมันต้องขึ้นเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปใช่ไหม
yes
โอเค
เราก็จะค่อยๆขึ้นทีละบล็อกจนถึงตรงกลาง
โหดมากๆอะ
แล้ว แล้วมันจะตรงกลางไหมเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันจะตรงกลางหรือเปล่า
อ๋อพี่ก็ต้องวัดดูว่ามันตรงกลางเปล่า
ใช่เดี๋ยวเราค่อย ต่อเพิ่มฮะเราวนไปก่อนแล้วกัน
ได้ได้ได้ โอ้โหนี่จะเข้าโซนในนั่นแล้วเนี่ย
โซนอะไรฮะ
<laughs> โซนเล่นเล่นโซนทรายลูกของเราเนี่ย
อืมไม่เป็นไรฮะก็เป็นแบบว่าเราบริจาคให้โรงเรียนด้วยไง
อ๋อเออใช่ใช่บริจาคให้โรงเรียนมาให้เด็กมาเล่น
ใช่ ใช่
โอ้โหมัน ครอบครัวที่รู้สึกแบบใจดีมาก
ใจดีมากเพราะว่าเล่นกันอยู่สองคนนะฮะ
<laughs>
<laughs>
ไม่มีคนอื่นไง
ให้ตายสิมันไม่เหลี่ยมว่ะ
อ๋อพี่ก็ต้องตัดออกอืม
เพราะว่ามันเกินมาเกินมาจุกหนึ่งที่จริงมันควรจะสูงกว่านี้อีกนะดิ <laughs> มันดูตันๆไง <laughs> โคตรเสียตันนะ ห้องตรงนาฬิกาที่ใครตายนะ
เด
ที่ดับเบิลดอตาย
ดับเบิลดอตายตรงห้องนาฬิกาเหรอ
ใช่ดับเบิลดอนี่ชื่อลามกมาก
<laughs> ดับเบิลดอ
ประตูสองบาน
ใช่ลามกตรงไหนอะพี่
เออใสๆเนาะ
เนาะใสๆเด็กดู
เด็กดู ประตูสองบาน หัวเราะอะไรครับ
พูดเลยว่าตอนนี้ทำมั่ว
ไม่เป็นไรฮะ
มันอาจจะไม่ค่อยเหมือนโรงเรียนเท่าไหร่คุณ
เดี๋ยวมันก็ออกมา อย่างสวนสาธารณะอะไรนั่นน่ะที่เราทำเราก็ทำมั่วลงรถเราก็ทำมั่วเห็นไหมมันก็ออกมาได้อยู่ดีคุณขวัญ
<giggles>
อย่าไปกลัว Let it go
โอเคค่ะ let it go
ไอ้อันนั้นอะไรอะ
เสา
อ๋อจะแบบยุกกีกด้วยใช่ป่ะ
ใช่ยุคกรีก
<laughs> แม่งโคตรไหลนวนิยายตอนนี้
ยุคทุกยุคอะตอนเนี้ย
เป็นการเลือกสิ่งที่แบบ
ก็เหมือนโรงรถเราอะ <laughs>
มั่วมาก
โรงรถเรายังแบบมั่วเลย
ออกแนวจีนผสมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไทยจีน
ใช่ ฮ่อดูดีขึ้น ดูมีอะไรอะคุณดูมี something อะ
something wrong
yeah something wrong แบบผิดไปแล้ว
ใช่เราจะต้องให้ลูกคนนี้เราออกมาเรียนหนังสือนะครับเราจะยังไม่ยอมเกิดลูกจนกว่าโรงเรียนเราจะเสร็จ ซึ่งไม่รู้ว่า part นี้จะเสร็จหรือไม่นะต้องมารอ
สงสารลูกเลยนะเนี่ยคุณแล้วถ้าไม่เสร็จอะ
ก็ลูกก็ต้องไปเกิด part หน้าหน้าอีกไงครับ
หุย
เราจะต้องทำให้เสร็จคุณขวัญ
อ๋อโอเค
แต่ถึงไม่เสร็จเราก็จะเอาว่าค้างไว้ครึ่งอันก็ได้นะครับเดี๋ยวไปรีบฮะเดี๋ยวไม่สวย ซึ่งจะรีบหรือทำช้าก็ไม่สวยเหมือนกันนะ
ได้ค่ะ ถั่วต้มเฮ้ยมันก็โอเคนะคุณดูสิ อ้าวลืมแล้วประตูทางเข้าอยู่ตรงไหนวะตรงหอนาฬิกาเหรอ
นั่นดิ บลู
เออนี่แหละเข้าตรงหอนาฬิกานี่แหละทะลุเข้าตรงนี้ไปเนี่ยประตู
แตงนองต้องเหน่ง
เออเห็นไง
แต่งน้องต้องเหน่งประตูนี้เอาเป็นอะไรครับ เป็นแบบว่า
ประตูเอาเป็นประตู iron เหรอคุณ iron แล้วก็
เมื่อกี้คุณพูดว่าพาตูเหรอ
ใช่ประตู <chuckles>
คุณอยากกินปลาทูใช่ไหมคุณสารภาพมา
ใช่ หิวอยากกินปลาทูมากเลยตอนนี้
แล้วก็เอาอะไรดีฮะเป็นแผ่นเปิดนะฮะหรือว่า
เออเป็นแผ่นเปิดก็ได้ค่ะ
แผ่นข้างนอกหรือแผ่นข้างในดีครับ
มันก็ต้องข้างนอกข้างในเลยไหมอะ แล้วดูนะแผ่น iron เขาก็มีทำไมเอาแผ่นไม้มาใส่ไม่สวย
จะเป็นแบบ แผ่นแผ่นแผ่นเรียบหรือแผ่นขรุขระครับ
เอาแผ่น iron เอาแผ่นเรียบค่ะ
เอาแผ่น แบบนี้หรือแผ่นแบบไม่ลายครับ <laughs> เรื่องมาก
เอา แบบนี้ก็ได้ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ
ยอด ประตูบ้านเราเนี่ยจะต้องเป็นแบบว่า
นี่ไงมาช่วยเรา
ต้องเป็นเหล็กเหล็กให้หมดนี่ประตู
อื ม
หอนาฬิกา นี่เลยเข้าห้องหอนาฬิกาได้นั่นก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวค่อย
ฮัลโหล
ทำตรงห้องหอนาฬิกาค่อยทำบันไดขึ้นไป เดี๋ยวขอดูโดยรวมก่อนก็สวยนะคุณดูแบบดูมีอะไรอ่ะ
เย้ ไหนดูซิมีอะไรตรงไหน
ดูดิดูฝั่งนี้ดิเห็นนะสวยสวยอยู่
เยสผมว่ามันก็โอเคนะแต่ว่ามันขัดใจอยู่ที่นาฬิกากันนะ
บล็อกมันโอเคเออ <laughs> นาฬิกามันทำไม่ได้มันก็ต้องใหญ่กว่านี้ถ้ามันจะเอาแบบเลขอะ
<laughs> กับหลังคาเนี่ยใครเลือกสี
เรา เรามีแบบเรามีรูปไหมแบบว่าเอ้ยไม่ใช่สิไอ้ mod อะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบ mod ตกแต่งไหมแล้วมีนาฬิกาปะ เฮ้ยมีปะนาฬิกากลมๆอะ
แน่ใจอ่ะ
ลองหาดู ถ้ามีหนูว่าก็ จัดได้อยู่
มันจะอันเล็กไปหรือเปล่า
ใช่มันก็จะอันเล็ก เดี๋ยวนะ
แล้วก็ติดสักสามอัน
เสามีหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้า รวมมาหลังสุดห้าโอเค
นี่ไงขวัญนาฬิกา
ไหนวะ มันอันเล็กก็อย่าเลยพี่หนูว่าอย่างนี้ก็ได้อยู่นะ ถึงมันจะดูแปลกประหลาดไปนิดนึง
เนี่ยเขารู้เลย <laughs>
<laughs> อ๋อเออว่ะได้ได้หยวนหยวนให้ก็ดูเหมือนนาฬิกาอยู่นิดนึง
โคตรหา
<laughs>
เป็นอะไรที่เกรียนสุดอะ
เกลียดสีหลังคาอะคุณ <chuckles>
น้องบอก เฮ้ยไอ้กลมๆนั่นคืออะไรอะ
นาฬิกาไง <giggles>
นี่ครับเราบอกได้ บอกเวลาได้ดูใกล้ๆอ่ะ
ใช่บอกเวลาได้ ต้องดูใกล้
เราจะสอนเด็กใช้นี่ไงเข็มเออเขาเรียกว่าไม่ใช่เข็มสอนใช้นี่เขาเรียกว่า
ๆใช่ว่า
กล้องส่องทางไกลมันเป็นวิชา
อ๋อกล้องส่องทางไกลวิชากล้องส่องทางไกลเหมือนแบบโรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์
เอ อ ใช่ ใช่เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่ามายืนเรียนกันตรงนี้ไงแล้วก็แบบเฮ้ยเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะได้ส่องเป็นอะไรเงี้ย
<chuckles> อ่า ผิดนี่หว่าสร้างผิด
โคตรแถแก้ตัวมาก ห้องหอนาฬิกาห้องหอนาฬิกานี่ต้องมีอะไรอะห้องหอนาฬิกาคุณขวัญรู้ป่ะ
มีห้องหอนาฬิกาอ๋อก็จะมีที่ส่องดูดาวไงเพราะมันสูงไงคุณ
จริงเหรอ
ใช่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วต้องมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าวพูดเหมือนจะมีอะไรอยู่ในใจแล้วก็ไม่บอกอะไรของเขา
ไม่มี ก็มีคุณอยู่ในใจครับดุย
โอ้โห เขินแป๊บ
โอ้
ไปคืนนี้มีลูกกันอีก
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวลูกคน
เอาโห
ยังไม่ออกเลย
คุณขวัญเนี่ย
<laughs>
เด็ดดวงจริงๆนะ
แน่นอนค่ะ
คุณเคยแบบว่ามีประจำเดือนมา บ้างไหมครับเนี่ย
เออไม่
รู้สึกคุณจะท้องได้ทุกฤดูกาล
รู้สึกว่าท้องทุกฤดูกาลเลยค่ะไม่มีวันไหนที่แบบว่ามันจะมาเลยค่ะคุณคะ
เชื่อ นี่ระวังมันกินนะคุณขวัญมันเป็น
อะไรกินคะ
ปีศาจนะดูข้างหลังดิ
ไหน ไหน
<laughs>
What <chuckles> โอเค I get it
เฮ้ยแล้วก็ทำข้างหลังแล้วก็เป็นตัวคนไง
อ๋อ
โอ้ยยังโหด ตลกอ่ะ <laughs> ห้องหอนาฬิกา
ก็ดูดีนะ
แล้วแต่ขึ้นไปดูดาวยังไงวะส่องผ่านกระจกอะไรเงี้ยเหรอ
ก็ต้องทำ เออต้องทำพี่ต้องทำหกระจกอีกหน่อยนึงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่เท่ากับถ้าเกิดเราทำแบบนี้ก็มันก็ชั้นเดียวปะวะหรือสองชั้นได้วะพี่ชั้นเดียว
สองชั้นได้นะ
สองชั้นได้อยู่ใช่ไหม
ไออันนี้ก็
เออไม่ติดหัวเนาะ
เออสองชั้นได้อยู่
หลังคาเราจะแบบว่าเป็นแบบฮอกวอตส์
บันไดเราจะต้องม้วนสักมุมใดมุมหนึ่ง เนี่ยม้วนข้างหลังอย่างนี้ขึ้นไปก็ได้แล้วก็เป็นชั้นสอง แยกสองทาง
อ๋อม้วนไปสองทางอะนะ
เออเอาไว้ตรงกลางเนี่ย
ได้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 
ป้าปาราปา เดี๋ยวเราก็จะแบบคลิปเราก็จะกิบกิบอีกนะฮะเพราะว่าเป็น part การสร้าง
<chuckles> การสร้างนี่พูดเลยว่าพูดเยอะไม่ได้
ใช่มันก็จะขงุบขงิบขงุบกระงิบกระหยิบกระหยิบอะครับ เข้าใจไหมฮะ
มันงงอะ ถ้าใครแบบถ้าใครแบบเล่น Minecraft แล้วสร้างจะรู้เลยว่าแบบมันต้องใช้สมาธิมากๆแล้วต้องใช้เวลานานมากด้วยนะในการสร้างแต่ละอย่างใช่
จริงเปล่า ทำไม่เสร็จคุณขวัญเร็ว ลูกเราจะได้ออกไปเนี่ยวันนี้
ได้น่าจะเสร็จทันนะแต่ตกแต่งอีกอะ
ตกแต่งก็ไว้ก่อนไงแล้วค่อยลูกเกิดมา
อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยว เราค่อยมาตกแต่งกัน part หน้า part นี้เป็น part สร้างก่อสร้างฮะเราได้จ้างแบบว่าสถาปนิก
ได้ค่ะ
มือฉมังกับวิศวกรมือฉมังมาเนี่ย
ได้แล้ว
ทำการก่อสร้างโครงสร้างมันนะฮะ ส่วน part หน้าเราจะมาไล่แต่งทีละห้องเนาะ
อ๋อ
แล้ว part โรงเรียนเราก็จะกลายเป็นแบบ4 part ฮะ
<chuckles> เฮ้ยคุณเสร็จแล้ว
ต้องทำรั้วไหมเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนตก
ตกแต่งอะไรอีกไหม เออก็ดีนะ
ในเรื่องของโครงสร้างภายนอกคุณขวัญตกแต่งได้เลยครับผม
รั้วขาวสวยกว่าไหม
รู้อะไรวะตรงไหน
พี่ออกมาดูข้างนอกหน่อย
เอาดิ
บนน่ะข้างบนน่ะ
เออดิ
ข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย
เปลี่ยนเลยฮะ
สวยกว่าใช่ไหม
ว่า โอเคกั้นไปก่อนหนึ่งห้องแล้วกันอีกห้องนึงค่อยมาพรุ่งนี้
ได้ค่ะ
ไหนขอดูภายนอกก่อนสิภายนอกโอเคข้างในยังไงก็ช่างมันเถอะภายนอกโอเคก็พอแล้ว
<chuckles>
วู้เกือบได้แล้ว ดูดีขึ้นมา 385%
สวยงามอ่ะฟรุ้งฟริ้งอ่ะพูดเลย
รู้อะไรไหมฮะเราจะต้องปลูกต้นไม้บน <laughs> หลังคาอีกนะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสไตล์
ไม่เอาแล้ว
มันต้องปลูก
ไม่ต้องผูกหรอกอย่างเงี้ยละสวยแล้วพี่
เพื่อความสดชื่น
พี่ดูดิโรงเรียนสวยจะตายเนี่ยดู
มันไม่สดชื่นเลย
โอ้โห สดชื่นแล้วเหมือนยืนอยู่บนห้วงอากาศเลยเนี่ย
ห้วงอากาศวัด
<chuckles> สดชื่นไง
และนี่คือโรงเรียนที่สองเราสรรสร้างขึ้นมาเพื่อลูกคนต่อไป
ใช่แล้วสวยงาม
นะครับเราจะพาดูวนรอบๆครับ
ได้ค่ะ
แต่เด้งเต้งเต้งแต่เด้งเต้งเต้งแต่เด้งเต้งเต้งแต่เด้งอันนั้นอะไรอ่ะ
ไหน
คุณขวัญนี่เขาขาดไม่ได้กลัวไฟไหม้
<laughs> เอาไว้คุ้นโรงเรียนไม่ได้มันต้องดูแล
ไฟไหม้ฮะ
ใช่นี่รอบโรงเรียนนะคะ
ใช
สวย่งามมาก
โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนบอกเลย
ใช่แล้วมีดาดฟ้าด้วย
ใช่มีห้องหอนาฬิกา
ห้องหอนาฬิกาเอาไว้ดูดาว
แล้วที่ผมว่ามันเด็ดที่สุดในโรงเรียนเราก็คือเนี่ยแหละครับนาฬิกาที่แบบว่า
อะไรคะ <chuckles>
เป็นอะไรที่ออกแบบได้แบบสวิสวาจิตจาสะใจ
นาฬิกา นาฬิกาสี่เรือนนะคุณ
เออ คือดูแบบ
<chuckles>
ตรงอะ
ใช
ไม่ใช่ของโรงเรียนเราเด็กนานาชาติถูกปะล่ะ
่ อ่าใช่ใช่ใช่
เราจะได้ดูแบบเวลาหลายๆชาติไง
อ๋อหลายๆชาติ
ใช่ ได้ดูชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าด้วยเกิดมาแล้วมันจะอยู่โรงเรียนนี้
<chuckles> <chuckles>
<laughs> โอเคเรียบร้อยคุณขวัญ ข้างในยังไม่มีอะไรฮะข้างในยังเป็นอันมืด
อ๋อพี่กันทำไปห้องหนึ่ง โอเค
ๆห้องก็จะยึกยักหน่อยนี่เลยโอ้โหด้านโรงเรียนของเรานะฮะ part หน้าเราให้ลูกเราเกิดนะฮะแล้วก็เข้าไปตกแต่งข้างใน
ใช่แล้ว
เราจะตกแต่งข้างในก่อนดีกว่าเนาะแล้วให้ลูกเราเกิด
อ่าใช่โอเคได้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเรียนวิชาอะไรบ้างดีก็ขอให้น้องๆลอง
คอมเมนต์กันมาได้นะคะใช่
ใช่คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับว่าอยากจะให้เรา
ทำห้องเออทำห้องเรียนวิชาอะไร
ทำห้องเรียนวิชาอะไร เอาแบบที่มันพอทำได้นะที่มันมีใน mod อะไรเงี้ยห้องดนตรี
โอเค ได้ค่ะ
ห้องวิทยาศาสตร์ห้องอะไรเงี้ยครับโอเค
อ่า
แล้วเจอกันสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ